รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็พาเจ้าของรถตัวน้อยค่ะ น้องนาราสวัสดีอีกรอบหนึ่ง น่ารักมากๆเลย FC เดินทางมาไกลจากจังหวัดอยุธยา นี่พร้อมกับด้านหลังค่ะ เบื้องหลังน่ารักมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชมรีวิวคันนี้กันค่ะ และสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเจ้าของรถแต่งจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งน้องใหม่อย่าง Cronoss ที่มีทรงสวยไม่เหมือนใคร กล้อง 360 องศาจอ Android ขนาด 13 นิ้ว ระบบความปลอดภัยในเรื่องของการเตือนด้านข้างอย่าง Blind Spot รวมถึงระบบความสะดวกสบายประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ รถคันนี้ค่ะต้องขออนุญาตขอบคุณเจ้าของรถนะคะอันดับแรกพริตตี้ตัวน้อยค่ะ น้องนารานะคะ แล้วก็พี่ต่ายพี่ส้มและครอบครัวค่ะ เดินทางมาไกลจากจังหวัดอยุธยาไกลบ้านแต่ใกล้ความสำเร็จแบบนี้เลยค่ะ นี่คือความสำเร็จอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ที่น้องมิ้นภาคภูมิใจมากๆ เพราะเจ้าของรถบ้านนี้นะคะ ศึกษาข้อมูลมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ดูมาหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อ รวมถึงพอดู Xpander เนี่ยก็เทียบมาหลากหลายที่มากๆ วันที่ลูกค้าเนี่ยมาทดลองขับ ก็มีตาราง Excel มาเลยว่าอยากได้อะไรสงสัยตรงไหนจบครบที่เดียวเลย แล้วก็ได้มาเป็นรถคันนี้ค่ะ นี่คือเจ้า Xpander Cross นะคะ สีเทาดำนะคะ ที่หลาย ๆ บ้านรอคิวอยู่บอกเลยว่าคิวสีเทาดำยาวมาก แต่ว่าคันนี้น้องมินก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคันต้นๆนะคะ ที่ลูกค้าจองตั้งแต่น่าจะปลายกุมภานะคะ นี่ก็มีนาแล้วก็เมษาก่อนสงกรานต์ได้รับรถ แล้วก็คิวถัดๆไปอดใจรอกันก่อนเนาะยังไงนะคะ คุณได้ตามคิวแน่นอนค่ะ โลโก้ฝากระโปรงด้านบนค่ะ พี่ต่ายพี่ส้มนะคะ เลือกตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาดำก็จะดูวิ่งวับวิ่งวับนะดูสวยงามมากๆ กระจังหน้าค่ะเป็นกระจังหน้าที่มาจากโรงงานค่ะ มีรูระบายความร้อนอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่คือกล้องบันทึกหน้ารถกล้องบันทึกรอบคันรวมถึงกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ด้านล่างคันนี้ค่ะ ชุดแต่งน้องใหม่นะคะพลาดไม่ได้เลย ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าตอนที่มินส่งรูปให้ลูกค้าเนี่ยมินก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะ แล้ววันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นชุดแต่ง Cronoss แบบนี้เลย เลือกไฮไลท์ที่เป็นสีฟ้านะคะ ให้เข้ากันกับรถ HEV ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีแถบสีน้ำเงินเนาะทำให้ดูบ่งบอกว่านี่คือรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย มีความใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะลูกค้ารถเนี่ยจะดูแบบเท่นะดุไม่เหมือนใครเลยสำหรับเจ้า Cronoss ชุดนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านข้างด้านหลังนะว่าสเกิร์ตชุดนี้ออกแบบมาเท่แค่ไหน ด้านข้างคันนี้ค่ะก็จะมีซุ้มล้อนะคะที่เป็นงานดำด้านนะคะติดตั้งมาให้จากโรงงานพร้อมกับตัวล้อแม็กค่ะลาย limited เฉพาะ Xpander Cross HEV เท่านั้นนะคะตัวยางขนาด 17 นิ้วให้ความนุ่มความหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนและตัวชุดแต่งด้านข้างค่ะตัดด้วยสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะที่อยู่ด้านล่างเขียนคำว่า Cronoss ค่ะเบ้ามือคันนี้ค่ะบอกเลยว่าลูกค้าเลือกเป็นงานโครเมียมนะคะงานโครเมียมเนี่ยจะดูแบบวิ่งวับวิ่งวับแบบนี้เลยนะคะดูสวยงามหรูหรามากๆรับกันกับตัวโลโก้แล้วก็ตัวฟอนต์นะคะ Xpander ที่ลูกค้าเลือกเลยคิ้วกันศาสตร์ค่ะอันนี้บอกเลยนะว่าเป็นช่องเดียวจริงๆที่เราติดตั้งให้นะช่องเราเท่านั้นค่ะเลือกเป็นงานฉีดค่ะทำให้ตัวคิ้วกันศาสตร์เนี่ยมีความสวยแบบนี้เลยสกรีนคำว่า for Xpander แล้วยังไม่พอนะหนาและแข็งแรงมากๆลูกค้าคันนี้ค่ะฟิล์มเซรามิกนะคะที่น้องมิ้นติดตั้งให้ให้ความมืดด้านนอกอีกแล้วค่ะแล้วก็สว่างด้านในนะคะบอกเลยว่าพี่ส้มกับพี่ต่ายเนี่ยขับขี่ง่ายทั้งกลางวันและกลางคืนแน่นอนค่ะเห็นไหมคะเวลาเราไปส่งต่างจังหวัดเนี่ยเราถ่ายรูปให้ทุกท่านเห็นนะบอกเลยนะว่ายิ่งกลางวันนะแดดแรงๆเนี่ยโอ้โหกันความร้อนได้ดีมากๆเลยแล้วก็มาดูท้ายคันนี้กันค่ะชุดแต่ง Cronoss นะเท่จริงๆลูกค้าดูความอลังการชื่อดึงนี่ค่ะท้ายเขานะคะจะมีความใหญ่ยื่นออกมาแบบนี้เลยถ้ามีใครมาจุ๊บตูดบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเลยนะรับแรงกระแทกได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีการใส่ diffuser ด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วก็มีท่อเหลี่ยมซ้ายขวาทำให้ดูหล่อดุมากๆประตูท้ายคันนี้ค่ะพี่ส้มพี่ต่ายเลือกเป็นท้ายไฟฟ้าค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากใช้งานแบบสะดวกสบายนะคะก็เลยตัดสินใจให้เราเปลี่ยนท้ายให้แบบนี้เลยเห็นไหมโช้คใหม่ใหญ่มากๆนะคะแล้วก็มีลูกค้าอีกหลายบ้านเลยที่ติดประตูท้ายไฟฟ้าส่วนในคอมเมนต์นะคะที่ลูกค้าถามใน YouTube ว่าประกันขาดไหมพี่ติดอันนั้นอันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าโทรมาหรือ add ไลน์มาหรือมาที่โชว์รูมของเราก็ได้ค่ะเป็นข้อสงสัยแต่ถ้ามาเจอของจริงอ่ะเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาทำงานยังไงแล้วก็การใช้งานการติดตั้งเนี่ยเป็นแบบไหนบางอย่างเราพูดหรือเราคอมเมนต์ลงในช่องไม่ได้แต่บอกเลยว่าถ้าคุณได้ติดไปเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนค่ะแล้วก็การที่ติดตั้งกับช่องของเรานะคะเราคัดมาให้แล้วรถทุกคันนะคะที่ออกจากช่องของน้องมิ้นนะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ได้คุณภาพที่สุดดีที่สุดเพราะอะไรที่เคยผิดพลาดมานะคะก่อนหน้านี้เราก็เอามาพัฒนาจนให้เป็นรถที่ดีแล้วก็สวยงามที่สุดของลูกค้าในแต่ละบ้านแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไม่พอนะเมื่อกี้มีความปลอดภัยในส่วนของกล้อง360องศาไปแล้วใช่ไหมความสะดวกสบายประตูท้ายไฟฟ้าไปแล้วเราติดเซ็นเซอร์ถอยไว้ให้ด้วยอย่างน้อยเวลาลูกค้าเนี่ยขับกลางคืนเนาะเผื่อภาพกล้องเนี่ยมันอาจจะมืดมองไม่เห็นนะคะเป็นพื้นที่ที่แสงไม่ถึงเราก็ยังจะมีเซ็นเซอร์ถอยช่วยในการเตือนสัญญาณได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัว blind spot ค่ะดีมากๆเลยที่ลูกค้าติดตั้งนะคะก็จะอยู่ที่หูกระจกซ้ายขวาค่ะช่วยเตือนเวลาที่เราเนี่ยตีไฟเลี้ยวนะคะทำให้เวลาพวกมอไซค์หรือฤดูฝนเนี่ยอันตรายมากๆช่วยได้เยอะเลยนะลูกค้าในส่วนของการติดตั้ง blind spot นะคะคืออย่างเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยเราติดตั้งเนี่ยระยะเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยมันจะเป็นระยะสั้นเนาะที่เขามีเสียงสัญญาณเตือนให้แต่ตัว blind spot เนี่ยเขาฝังไว้ให้เนี่ยด้านหลังรถนะคะทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป็นกล่องที่ใหญ่ มากๆนะคะทำให้รับสัญญาณได้ไกลแล้วคมมากๆลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเนี่ยไปถอยในมุมแคบหรือมุมที่แบบอับมากๆเนี่ยตัว blind spot ก็สามารถช่วยได้ ไม่ได้ช่วยแค่เตือนว่ามีรถแซงข้างหลังมอไซค์แซงมาอย่างเดียวนะ แต่ว่าเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยตัว blind spot ก็จะมีระบบช่วยทำงานด้วย นี่ค่ะ เจ้า blind spot จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าตีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วมีรถแซงมาเขาจะขึ้นเป็นสีส้มกระพริบปิ๊บปิ๊บแบบนี้ แล้วตัวกระจกตัวนี้นะ เรามีการยิงเลเซอร์เข้าไปนะคะทำให้ได้รูปออกมาแบบนี้ดูสวยแล้วก็ดูแบบมีมาตรฐานมากๆเลย เปิดมาด้านในค่ะลูกค้าก่อนก้าวขึ้นรถลูกค้าจะพบกับ scuff plate กันรอย 2 ชั้นค่ะ ซึ่งตัวนี้นะช่วยกันรอยเวลาที่คุณผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูง หรือคุณผู้ชายใส่สตั๊ดนะคะ จะขึ้นรถเนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก่อนก้าวเท้าขึ้นรถนะคะ จะทำให้ตัวรถของเราไม่มีรอยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะพรม VIP บ้านนี้เลือกเป็นสีดำได้น้ำเงินสวยๆแบบนี้ให้ความหรูหราตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลยลูกค้า แล้วตัวไฟสองเท้านะคะ ลูกค้าชอบถามว่าน้องมิ้นมีสีฟ้าสีเดียวเหรอ นี่ลูกค้าเลือกเลยจะเอาสีอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญนะใครอยากไปติดเพิ่มนะระวังให้ดีนะคะเผื่อบางทีเราไม่รู้ว่าเขาติดแบบไหน ไปติดมั่วซั่วเนี่ยมีปัญหากับระบบไฟอย่ามาโทษเซลมินนะ แต่ถ้าติดที่ช่องเซลมินมีการควบคุมงานโดยวิศวะไฟฟ้าอย่างเซลพี่ป้อนะคะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่เราติดเนี่ยคือดีเหมาะกับการใช้งานของลูกค้า แล้วไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง มาต่อกันเลยค่ะสำหรับตัวจอคันนี้ค่ะ บ้านนี้เลือกเป็นจอไซส์ใหญ่ขนาด 13 นิ้วอีกแล้วเห็นไหมคะความอลังการของตัวจอตัวนี้ แล้วก็พอกดสตาร์ทขึ้นมาถ้าบ้านไหนติดกล้อง 360 องศานะคะเขาก็จะทำงานหมุนแบบนี้เลย ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ และยังไม่พอนะคะสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้นะคะ เป็นจอที่ลูกค้าสามารถดู YouTube เวลาขับรถได้คู่กับ Google Map หรือถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันทำยังไงนะคะ ลองไปดูในเฟซของน้องมิ้นก็ได้ น้องมิ้นจะลงเวลาน้องมิ้นเอารถไปส่งต่างจังหวัดเนี่ยเราจะใช้งานแบบนั้นเลยบอกเลยว่ามันสะดวกสบายมากๆ ไม่ใช่แค่ลูกค้านะเซลล์ก็ happy มากๆเลยนะคะ ที่ได้ติดจอ Android แบบนี้ให้ ซึ่งจอเดิมทำไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆจาก FC อยุธยาคันนี้ไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันค่ะ เจอเซลล์ที่ใช่กับรถที่ชอบแล้วนี่ค่ะน้องมิ้นก็ยินดีมากๆที่ได้ดูแลลูกค้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคันนี้ค่ะก็ฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยถ้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้ของแต่งเกรดพรีเมียมกับเซลมินและเซลปอ add ไลน์มาเลยค่ะ แม้ว่าจะเลยโปรมอเตอร์โชว์แล้ว แต่รถคันนี้ก็ยังตอบโจทย์ทุกครอบครัวอยู่เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าซื้อโปรไหนก็คุ้มเช่นกัน แล้วถ้าได้เซลล์ที่ดูแลให้แบบของแต่งคุณภาพแบบนี้พลาดได้ยังไงคะ add ไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้เซลมินขอลาไปพร้อมกับเทศกาลสงกรานต์อีกเช่นเคยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็อบอุ่นหัวใจไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย